โบสถ์มันเป็นยันนะเนี่ยยันล้านนา ใส่ดูเนี่ยเป็นผ้ายันนะผ้ายัน ล้านนานะในโบสถ์นะครับเนี่ย ผ้ายัน ยัน ผ้ายันวัฏสงสารสามสิบเอ็ดภพภูมิ นี่วัฏสงสารเนี่ย สามสิบเอ็ดภพภูมิเป็นตารางคัมภีร์แล้วเนี่ย โอ้โหไม่มีเวลาอ่าน วัฏสงสารสามสิบเอ็ดภูมิ เนี่ย ให้ดู พลึบพลึบให้ดูนะครับ มีพระอุโบสถ ที่แม่กำปองนะครับผม นี่เป็นยันนะ อืม ตรงนี้พระเยอะ ยันหมดเลย ดูองค์นี้ จะให้ดูใกล้ๆกับว่าพระพุทธสิหิงค์ของในโบสถ์นี้นี่ พระพุทธสิหิงค์มิ่งเมือง มิ่งมงคล นี่สวยไหมครับ เนี่ยสวยไหม อันนี้เป็นยัน มงคลจักรวาลวะ ผมไม่แน่ใจ ล้านนาด้วย มีเทวดาสี่ทิศหนึ่งสองสามสี่ มีช้างวนอยู่รอบที่สามสิงห์ แล้วก็พระแปดทิศ มีพระองค์พระประธานยันนะ สวยไหมครับ ให้ดู ใกล้หวยออกขอเลขขอลาภนะนะ บทนี้ไม่มีเขย่าเซียมซีนะไม่งั้นจะเขย่าให้ละ เนี่ยสวยไหม เนี่ย ถ้าผมมีหิ้งพระประธานนะผมก็จะเอาอักขระไว้ข้างบนแบบเนี้ย เห็นไหม ล้านนาไทย นี่ประมาณนี้ ให้ดู ความสวย ครับผม นะครูบาศรีวิชัยนะแถวนี้ ท่านจะขึ้นชื่อนะครับ ขึ้นชื่อ ในหลวงเสด็จเยี่ยมพระสงฆ์นิกรนะเมื่อปีสองสี่ที่นี่นะครับ ในหลวง ห้ามีนาห้ามีนานะนี่ ราชินี โอ้โหสมัยก่อนกันดารมากอะกว่าจะเดินทางมาได้ ตรง ครับผมก็ที่แม่กำปองนะครับ ไม่ไกลมาก รถผมจอดอยู่ตรงนี้ นะรถจอดใกล้ๆขอบคุณที่รับชมอาทิเทพนะครับผม